สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะครูหญ้าจะมาสอนวิธีการสร้างเงาเสมือนจริงให้กับสินค้าหรือว่าวัตถุที่เพื่อนๆอยากจะสร้างนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นขั้นตอนที่ 1 กันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาทำการแยกวัตถุออกจากภาพพื้นหลังกันก่อนนะคะ เพื่อนๆเปิดภาพขึ้นมานะจาก Photoshop นะคะ จากในเครื่องในคอมของเพื่อนๆเลย ทำการเปิดภาพขึ้นมามันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ จากนั้น มองไปที่ layer ใครหาไม่เจออยู่ตรงนี้นะคะ ใครหาไม่เจอไปที่ Windows กด layer ตรงนี้ได้เลยนะคะ เปิดภาพขึ้นมาแล้วก็ดู layer นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คือคลิก layer นี้นะ แล้วจากนั้นกดคีย์ลัดที่ ครูหญ้าจะสอนนะคะ กด Ctrl แช่ไว้ตามด้วยปุ่ม J แบบนี้นะคะ layer ของเราก็จะกลายเป็น 2 อัน ทำไมต้องทำไว้ 2 อัน สำรองไว้ค่ะ เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้เวลาที่เราอาจจะทำมันเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้เราจะล็อกไว้ก่อนแล้วก็ปิดตา เดี๋ยวเราจะปิดตาเขาทีหลังนะคะปิดอันนี้เนาะ ปุ๊บให้เหลืออันเดียวนะคะ เราจะทำแค่อันเดียวเท่านั้น จากนั้นค่ะ ให้ใช้จริงๆ การ die cut เขาเรียกว่าการ die cut ตัดสินค้าตัดวัตถุออกมาจาก background เนี่ย มีหลายวิธีมากนะคะ ลองไปดูครูหญ้าสอนไว้เยอะมากเลยในช่อง ของครูหญ้าเองนะคะ ทีนี้ สอนแบบง่ายๆก็แล้วกันนะ ให้ใช้ background ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นสีเป็นอะไรตั้งอยู่บนโต๊ะก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าเราต้องการตัดก็ได้เหมือนกัน คืออันนี้คือครูหญ้าทำไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็เลยกลายเป็น background สีขาวเนาะ ไม่เป็นไร ใช้วิธีการเดียวกันนะคะ ให้คุณไปกดที่ สมมติว่าทุกคนมีกล่องเครื่องมือตรงนี้ใช่ไหมคะ จะเป็น แนวตรงแบบนี้หรือว่าขยายขึ้นมาให้เห็นกว้างๆแบบนี้ก็ได้ จากนั้นค่ะ ให้คลิกที่ เอาเมาส์มาชี้ที่ตรงนี้ก่อน มันจะเขียนว่าเป็น Magic Wand นะคะ เป็นเหมือนไม้กายสิทธิ์นะ ให้เราคลิกขวาเพื่อเอา Quick Selection ออกมา คลิกขวาก่อน แล้วเลื่อนเมาส์มาตรงนี้ แล้วคลิกซ้าย วันนี้สอนวิธีการคร่าวๆแบบเร่งรัดก็แล้วกันในการใช้Quick Selection เพราะว่าเคยสอนไป แยกคลิปต่างหากแล้วนะคะ เมาส์เราก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ให้ใช้กดปุ่มบอใบไม้หรือลอลิง เพื่อขยายวงเห็นไหมคะ กดลอลิงก็คือเพื่อขยายวง ขยายหัวพู่กันของเรา จากนั้นค่ะ แล้วก็เราก็ติ๊กดูนะ ปุ๊บ อันนี้จะไม่ลงลึกนะคะ เพราะว่าเคยสอนแยกไว้แล้ว ใครไม่รู้ว่าใช้ Quick Selection ทำยังไงนะคะ ก็แนะนำให้ คอมเมนต์ถามก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งคลิปให้มันมีคลิปอยู่นะ หรือว่าเอาไปพิมพ์ใน Google ก็ได้พิมพ์ใน YouTube เอาเมาส์มาชี้ก่อนนะ และพิมพ์คำว่า Quick Selection Tool เห็นนะ Quick Selection Tool วิธีใช้ก็ได้ค่ะ มีคนมาสอนมาปล่อยไว้เยอะเลย อ่ะ เมื่อเราติ๊กเลือกให้ สิ่งที่เราต้องการตัดเนี่ยอยู่ในกรอบเส้นประอย่างนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะ เราไปที่ Refine Edge ตัวนี้จะคลิกตรงนี้ก็ได้หรือคลิกขวาก็ได้ คลิกขวาแล้วหาคำว่า Refine Edge อยู่ไหนอยู่นี่เหมือนกัน หรือง่ายๆเลยคลิกที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้ปุ๊บ คือต้องเป็น layer นี้ก่อนนะ แล้วก็คลิก Refine Edge คลิกซ้ายนะคะเห็นไหมเรียบละ เราไม่รู้ว่าจะเรียบจริงหรือเปล่านะคะ ก็ไปที่ View ค่ะ แล้วดูซิว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็น back บนพื้นดำเนี่ยนะมันยังไม่เกลี้ยงเลย เห็นไหมมันยังไม่เกลี้ยง เดี๋ยวเราไปตัดออกอีกนะคะ ถ้าเกิดยังไม่เกลี้ยงทำไงปุ๊บ เนี่ยมันจะล้นออกมานะคะ มันจะล้นออกมา ถ้าไม่เกลี้ยงทำไง เราก็ใช้วิธีคลิกที่ว่างก่อนตรงนี้นะปุ๊บ เรากด Smart Radius เห็นไหมคะ อันนี้นะ แล้วจะสังเกตนะคะ แล้วเราค่อยๆเลื่อนดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมคะ เขาจะค่อยๆนิ่มมา รอจังหวะนิดนึงให้เขาปรับระดับนะคะ เห็นนะยังมีขอบอยู่ เราไม่ต้องการเอาเงาขาวๆนี้ เราก็ต้องค่อยๆปรับ แล้วก็รอแป๊บนึงให้เขา มันจะมีการprocess เนาะ ก็คือเหมือนให้เขาปรับนิดนึงอย่าใจร้อน ค่อยๆเนี่ยน่าจะได้ละ ถ้าเกิดยังไม่พอใจก็เข้าไปอีก เห็นไหมคะ ทีนี้ภาพมันไม่คมเห็นไหมภาพตรงนี้ไม่คมมันเป็นฟุ้งๆอยู่ เราก็ไปที่ contrast ก็ได้ contrast ตรงนี้นะ ขยับไปนิดนึงดูสังเกตตรงนี้นะ แล้วไปที่ contrast ค่อยๆขยับ คลิกแช่ไว้นะ คลิกซ้ายแช่ไว้ก็ค่อยๆเลื่อนไปเมาส์ และสังเกตนะคะ ถ้าเกิดยังไม่คมก็เลื่อนอีก เห็นไหม มันหายไปแล้ว เห็นไหมคะ แค่นี้เอง จากนั้นดูดีๆนะคะ ให้ทำแบบนี้ selection ตรงนี้นะคะ output ก็คือเริ่มเอาออกไปใช้ละ แล้วกดคลิกที่ selection แล้วก็กด new layer นะ แล้วกดโอเค เขาก็จะสร้าง layer ใหม่ให้ดูตรงนี้เห็นไหมคะ นี่คือสำรองของเก่า อันนี้นี่คือของใหม่อันนี้ เห็นไหมปุ๊บ อันนี้คือของเก่า อันนี้ของต้นฉบับ ทั้งที่มันคืออันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าแนะนำให้ใช้วิธีนี้ดีกว่า เพื่อกันเหนียว ถามว่าไม่ต้องทำแค่2 layer นี้เลยได้ไหม ไม่ต้องเก็บไว้อันเนี้ยได้หมด อ่ะ นี่คือขั้นตอนแรก แยกวัตถุออกจาก background ค่ะ จากนั้นค่ะทำให้เป็นนิสัยก็คือเปลี่ยนเมาส์เป็น move ก่อน เปลี่ยนเมาส์เป็นตัว move คือตัวนี้นะคะ เมาส์เราก็จะกลายเป็นลูกศรอย่างนี้นะ จากนั้นค่ะ เรามาทำการสร้าง layer ใหม่กันนะคะ ด้วยการให้ layer ใหม่ก็คืออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ขยับนิดนึง layer ใหม่คือตรงนี้ค่ะ หรือถ้าเกิดจะใช้คีย์ลัดเห็นไหมเอาเมาส์มาชี้ข้างถังขยะอันนี้นะเห็นนะ create a new layer ก็คือสร้าง layer ใหม่นะคะ หรือทำแบบนี้ก็ได้ control shift N ปุ๊บ เห็นนะคะ ก็บอกว่า new layer เราสร้างใหม่เลย แล้วก็เขียนว่า background ก็ได้ค่ะ เขียนภาษาไทยก็ได้ให้เรารู้เรื่องคนเดียวเนาะ background ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำต้นฉบับส่งใคร เราเขียนชื่อให้รู้เรื่องก็พอ background สินค้าอ่ะ จากนั้นกดโอเค เห็นไหมคะ มันอยู่ข้างบน เราคลิกซ้ายแช่ไว้ แล้วก็ลากดูดีๆนะ ปุ๊บ ให้มันอยู่อย่างนี้ ปล่อยเมาส์ เห็นไหมคะ มันจะมาอยู่ด้านล่างแล้ว นะคะ เราสนใจแค่2อันนี้นะ จากนั้นค่ะ ให้เราไปที่ edit แล้วกด fill เมื่อขึ้นแบบนี้นะคะ ให้คุณคลิกแล้วก็เลือกที่คำว่า color แล้วเราสามารถเลือก background ของโทนสีได้เลยว่าจะให้เอาโทนสีแบบไหน เช่นนะคะ สินค้าเราสีแดง ครูจะใช้ออกแถว เป็นสีออกแนวโทนร้อนใช่ไหม ครูจะใช้ออกแนวโทนเย็นๆ ดูก่อนนะว่ามันจะเข้ากันได้หรือเปล่า หรือว่าร้อนด้วยกันก็ได้เพื่อใช้เทคนิคของการคลุมโทนอะไรอย่างนี้นะคะ หรืออ่ะ อันนี้คือสีแดงเราดูดสีมาเลย เราอยากได้โทนแดงด้วย แล้วก็เอาสีแบบโทนอ่อนๆ แล้วจะเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะ โทนสีอ่อนๆนะ จากนั้นกดโอเค และสว่างนิดนึง ขอสว่างสว่างหน่อย หรือจะเข้มก็ได้ มันแล้วแต่เทคนิคนะ ดูดใหม่ปุ๊บ เห็นไหมคะ มันจะได้กลายเป็นแบบนี้ ให้มันตัดกันซะหน่อย หรือแยกไปเลยก็ได้อะสมมติสีนี้กดโอเค นะคะ แล้วก็กดโอเค ปุ๊บ เห็นไหมคะ เรียบร้อย จากนั้นค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เรามาสร้างเงากัน ซึ่งจะใช้เงาจากสินค้าของเราที่มีอยู่นั่นแหละ ด้วยการให้คุณนะคะกดซูมแว่นขยายนะ และเป็นหัวบวกแว่นขยายอยู่นี่ ตรงนี้นะคะ ข้างมือนะ แล้วที่ Option Bar ตรงนี้มันจะต้องเป็นบวกนะ เมาส์เราก็จะกลายเป็นหัวบวกเห็นไหมคะ แล้วกดคลิกซ้าย1ครั้ง อีกสักนิดนึง ปุ๊บ นะคะ แล้วใช้มือกดมือ นะคะ แล้วก็เลื่อน คลิกซ้ายแช่ไว้เลื่อน เลื่อนหน้าจอรูปนี่แหละ เราดูซิว่าตรงนี้บริเวณนี้มีสีที่มืดที่สุดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะอิงตรงนี้เป็นเงา สินค้าของเราตรงไหนที่มันเป็น เขาเรียกว่าเงาตกกระทบ มืดที่สุดนะคะ บริเวณไม่ใช่ไม่นับสีดำตรงนี้นะ เดี๋ยวครูหญ้าจะเอาบริเวณนี้นะคะ แล้วใช้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ eye dropper eye dropper นะคะ ใช่ไหม แล้วก็คลิก มันก็คือตัวดูดสีนั่นเอง คลิกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะดูดสีมาเก็บไว้ที่ foreground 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 ตรงนี้นะ แล้วก็ดูดสีบริเวณนี้ก็แล้วกัน มันเข้มดี กะจะเอามาทำเป็นเงา เพราะว่าเราจะหัวข้อนี้ก็คือหัวข้อการสร้างเงาเสมือนจริงนะคะ เราจะเอาเงาตรงนี้ กดตัวดูดสีแล้วก็กดที่เราสีที่เราจะเอามาทำเงาอ่ะ บริเวณนี้ปุ๊บ เห็นไหมคะ บริเวณนี้ก็ได้ ตรงเนี้ย บริเวณเนี้ย แล้วแต่คุณเลยนะ ของคุณเป็นดูว่า ด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้ามีเงาตรงไหน มีเงาเข้มๆ สมมุติเป็นเก้าอี้ก็อยู่ที่ซอกเก้าอี้ก็ดึงมาก็ได้ ดูดมาก็ได้นะคะ จากนั้นให้คุณคลิกที่ foreground color foreground เนี่ยตรงนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็เวลาเลือกอะค่ะ ให้สีมันเข้มเล็กน้อย แล้วก็อิ่มตัวเล็กน้อย อิ่มตัวเล็กน้อยก็คือให้มันมีความเข้มของตัวสีกว่าที่เลือกตะกี้ ก็คือการเลือกแบบให้เฉียงมาทางซ้ายบริเวณแถบเนี้ย บริเวณแถบเนี้ยนะคะ เห็นไหม มันจะมีความเข้มแล้วก็อิ่มตัวของสีนะคะ ให้เลือกเป็นแบบปุ๊บเข้ามานิดนึง อีกนิดก็ได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวครูหญ้าใช้ประมาณนี้นะ แล้วกดโอเค กดโอเค ได้ไหมนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 4 เราจะมาสร้างเงาให้กับสินค้ากันนะคะ เขาเรียกว่าเงาหล่นหรือว่าเงาตกกระทบลงข้างล่างที่พื้นหลังนะคะ ไปที่เปลี่ยนว่าเป็น move ก่อน แล้วเลือก layer สินค้าของเราคืออันนี้นะคะ ใครจำไม่ได้สินค้ามีโทษนะ ถ้าเกิดมีหลาย layer double click ที่ชื่อนะคะ แล้วก็พิมพ์ อันนี้ก็ขวด อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้ว enter จากนั้นค่ะ ให้เราทำแบบนี้กดที่ Effect แล้วกด Drop Shadow คลิกซ้ายที่ Effect คลิกซ้ายที่ Drop Shadow จากนั้นค่ะ ให้คุณมาคลิกที่กล่องสีตรงนี้เพื่อเราจะเลือกเป็นสีเดียวกับสีตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้กับตรงนี้ต้องเหมือนกัน วิธีการก็คือง่ายมาก คลิกที่สี จากนั้นค่ะ เอาเมาส์มาจิ้มที่ เห็นนะ เมาส์เราจะเป็นตัวดูดสีแล้ว เราไปดูดสีตรงนี้ ปุ๊บ ได้มาแล้วนะคะ แล้วกดโอเค ซึ่งแค่นี้ก่อนนะคะ เรายังไม่ต้องสร้างขนาดเงาหรืออะไรแบบนี้ หรือว่าปรับซ้ายขวาอะไรเงี้ย ยังไม่จำเป็นต้องทำ เพราะเดี๋ยวเรากำลังจะไปขั้นตอนถัดไปค่ะ ให้กดโอเค เหตุผลที่ย่าไม่อยากให้คุณตกแต่งตรงนี้ก่อน เพราะอะไรรู้ไหมคะ พอเราตกแต่งปุ๊บเนี่ย เงาต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุด้วย เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขโดยการ เห็นไหมคะ เวลาเลื่อนไปไหนเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำเงาโดยที่แบบไม่ให้ไปยุ่งกับวัตถุเลยนะคะ เราก็ไปกดโอเคเหมือนเดิม ปุ๊บ เดี๋ยวทำให้ดูเหมือนเดิมนะ จากนั้นค่ะ เป็นวิธีที่ 5 แล้วนะคะ ไปที่ Layer จากนั้นค่ะ ไปที่ Create Layer Style เนาะ แล้วก็เลื่อนมาที่ Create Layer คลิกซ้ายนะ ไม่ว่าจะขึ้นมายังไงให้เรากดโอเคนะคะ หรือติ๊กตรงนี้ก็ได้ กดโอเค จากนั้นนี่เป็นขั้นตอนที่ 6 เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ มันก็คือการบิดเงานั่นเองค่ะว่าคุณต้องการจะให้เงาบิดไปทางไหน เช่น แสงของคุณเนี่ยมาทางทิศตะวัน มาทางซ้ายมือ คุณก็ต้องบิดเงาไปทางทิศตะวันอีกทิศหนึ่งถูกไหม ให้ตรงข้ามกับแสงอาทิตย์ อันนี้มันก็เป็นเรื่องของศิลปะในการบิดเงาแล้วเหมือนกัน เรามาดูนะคะว่าบิดเงาเป็นยังไงนะคะ ให้คุณคลิกที่ layer ขวด drop shadow อันนี้นะ ปุ๊บ ให้คุณไปที่ edit เลือก transform แล้วเลือก distort ปุ๊บ เห็นไหมคะ แล้วคลิกเนี่ยเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ เห็นไหมคะ เราก็เลื่อนได้เลยคลิกซ้ายแช่ไว้นะแล้วก็ลากคลิกซ้ายแช่ไว้แล้วก็ลาก เห็นไหมคะ นะประมาณนี้แล้วแต่เงานะว่าคุณจะเงาไปประมาณตรงไหนอะไรไงนะคะ อ่ะปล่อยเมาส์ enter ก็จะประมาณนี้ หลังจากนี้เพื่อนๆอาจจะต้องไปตกแต่งสินค้าของคุณใส่โลโก้ใส่ข้อความอะไรต่างๆเนี่ยได้ตามต้องการเลยนะคะเอาเป็นว่าท้ายนี้ครูหญ้าก็ฝากด้วยกันละกันกับเพจใหม่นะคะก็บ้านนอก .com ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้ทำธุรกิจที่บ้านด้วยยังไงฝากกดติดตามด้วยกันละกันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ